สำหรับท่านไหนที่มีปัญหาในการสมัครสมาชิกผ่าน YouTube แต่อยากช่วยสนับสนุนพวกเรา เราก็มีแพ็กเกจสนับสนุนทิศทางไทย ที่ท่านจะได้รับพรีเมียมเซ็ตทิศทางไทยหัวใจรักชาติมาให้ท่านสนับสนุนกันได้ง่ายๆ ติดต่อได้ที่ line @shopsi.store ตามที่ขึ้นอยู่นี้ได้เลยนะครับ
ทักษิณบอกถ้าดูโหงวเฮ้งเป็นจะไม่ตั้งบิ๊กป้อม นั่งผบ.ทบ.อ้างเลือกตั้งใหม่ซื้อเสียงหนักปูดมีซื้อสสฝ่ายค้าน จากที่เมื่อวันที่ 15 มิถุนายน 2564 นายทักษิณชินวัตรหรือโทนี่ วูดซัมได้ออกมาจัดรายการผ่านคลับเฮาส์อีกครั้ง โดยร่วมพูดคุยกับแคลร์คลับเฮาส์แคลร์ทอล์กในหัวข้อโทนี่ขอถามจริงๆ เมื่อไหร่จะหายวุ่นทำไมทำเรื่องง่ายให้เป็นเรื่องยากทั้งนี้โดยนายทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีได้พูดถึงการบริหารจัดการเรื่องวัคซีนป้องกันโควิด -19 ซึ่งช่วงหนึ่งหม่อมหลวงณัฐกรเทวกุลผู้จัดรายการทาง Voice TV ได้สอบถามนายทักษิณหรือพี่โทนี่ถึงเหตุผลในการตั้งพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีในปัจจุบันเป็นผู้บัญชาการทหารบกหรือผบ.ทบ.ในขณะนั้นทำไมถึงไม่แต่งตั้งพลเอกพรชัยกรานเลิศให้มาเป็นผบ.ทบ.ดังนั้นเองที่นายทักษิณหรือโทนี่ตอบว่าเข้าใจว่าตอนนั้นพลเอกพรชัยกรานเลิศยังไม่มาเป็นผู้ช่วยผบ.ทบ.มาตอนพลเอกสนธิบุญยรัตน์กลินเป็นผบ.ทบ.ที่ตนเอาบิ๊กป้อมขึ้นเขาเป็นผู้ช่วยผบ.ทบ.ตอนนั้นพลเอกชัยสิทธิ์ชินวัตรเป็นผบ.ทบ.ไม่อยากครหานานว่าเอาญาติขึ้นมาเขาจบจปร.ผ่านการรบก็ให้เป็นผบ.สส.พลเอกประวิตรก็มาทำเนียบรัฐบาลบ่อยถามว่าคิดหรือไม่ว่าพลเอกประวิตรจะวางอนาคตไว้เช่นนี้นายทักษิณได้กล่าวว่าอาจเป็นเพราะตนดูโหงวเฮ้งไม่เป็นหากฝึกดูโหงวเฮ้งหน่อยวันนั้นก็คงไม่ตั้งดูท่าทางก็เรียบร้อยดีคนนี้โดนพลเอกเปรมสั่งประจำเหตุการณ์นัดแล้วไม่มาตามนัดตอนนั้นเป็นผู้การกรมที่จังหวัดปราจีนคนอื่นเขาไม่ออกสักคนแกนำมาคนเดียวเลยถูกจับได้ว่านำมาก็ถูกพลเอกเปรมประจำก็ให้เขาจากประจำมาเป็นแม่ทัพภาคที่1เขากองเชียร์เยอะมากมีวัฒนาเมืองสุขก็มาเชียร์พลเอกเชษฐาฐานะจาโรก็มาเชียร์ผมไม่ค่อยรู้จักเขาก็รู้ว่าเป็นพี่ชายของรุ่นพี่ผมคือพลตำรวจเอกพัชรวาทวงษ์สุวรรณรู้จักกันดีก็เลยตั้งนอกจากนี้นายทักษิณหรือโทนี่ยังกล่าวถึงการเลือกตั้งในอนาคตนั้นมองว่าอยู่ที่ประชาชนครั้งหน้าซื้อเสียงอย่างหนักช่วงนี้รายได้ดีตอนนี้คิดจะซื้อสสฝ่ายค้านมาอยู่ไกลแต่ได้ข่าวการเมืองมันกลับมาเน่าเหมือนเดิมเหมือน 5-6 เสียงขู่นายกได้ตอนปี 44 ขู่ไม่ได้เพราะ รัฐธรรมนูญปี 40 ให้พรรคการเมืองเข้มแข็ง ตอนนี้เบี้ยหัวแตกเต็มไปหมด การแก้ไขรัฐธรรมนูญเป็นหัวใจสำคัญ สว 250 คนเลือกนายกก็จะได้ 3 ป ป 1 ไป ป 1 ก็จะมาจนตายกันไปข้างหนึ่ง ก่อนหน้านี้เมื่อวันที่ 19 พฤษภาคม 2564 พลเอกประวิตรเคยตอบโต้อดีตนายกรัฐมนตรีเมื่อถามถึงกรณีที่นายทักษิณและนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีออกมาตั้งคำถามว่ารัฐบาลอยู่มา 7 ปีแล้ว เบื่อแล้วหรือยังพลเอกประวิตรกล่าวเสียงดังว่ารัฐบาลอยู่มา 2 ปีเท่านั้น 7 ปีที่ไหน และผู้สื่อข่าวจึงถามกันต่อว่านายทักษิณและนางสาวยิ่งลักษณ์นับรวมช่วงคสช.ด้วยพลเอกประวิตรกล่าวว่าคสช.ก็คสช.สินี่รัฐบาลที่มาจากรัฐธรรมนูญจะไปนับรวมได้อย่างไร